อ๋อ
<laughs> พร้อมเริ่มแล้ว โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเติ้ล
สวัสดีครับ
ก็นี่แหละครับแขกรับเชิญใน EP นี้ของเรานะครับ ก็คือน้องไตเติ้ลเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับ
นะครับ มาบ่อยกว่าเจ้าของช่องอีกเนาะ วันนี้เรามีนัดคุยกันเรื่องอะไรครับน้องเติ้ล
เรื่องการฝึกซ้อมในปัจจุบันครับ
การฝึกซ้อมในปัจจุบันของน้องไตเติ้ลเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้ไปซ้อมวิ่งด้วยกันอยู่หนึ่งมื้อเนาะน้องไตเติ้ลก็เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าน้องไตเติ้ลมีการปรับเปลี่ยนการซ้อมเยอะอยู่พอสมควรผมก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจเนาะก็เลยชวนน้องเติ้ลมานั่งคุยกันหน่อยดีกว่านะว่าการซ้อมมันเปลี่ยนไปยังไงได้ข่าวว่าน้องเติ้ลนะครับตอนนี้เปลี่ยนโค้ชแล้วถูกไหมโค้ชคนใหม่ที่เข้ามาดูแลในตอนนี้นะครับด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเนาะทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนโค้ชการซ้อมของโค้ชคนใหม่
ครับ
แนะนำโค้ชเลยได้ไหมว่าโค้ชที่จะมาวันนี้คือโค้ชอะไร
ได้ครับโค้ชออฟครับ
น้องเติ้ลรู้จักกับโค้ชออฟได้ยังไงติดต่อกันได้ยังไง
ก็ติดต่อตอนแรกก็เขาเป็นโค้ชของพี่ตีเพจคลิปชุมบ้าน Running Shop อะครับ ครับแล้วก็ พี่ตีเขา
แนะนำให้
แนะนำ
แนะนำโค้ชออฟมาให้
ครับ
น้องเติ้ลก็เลยอยู่ในการดูแลของโค้ชออฟนะครับปัจจุบันนี้การซ้อมให้น้องเติ้ลเล่าหน่อยการซ้อมมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากเดิม
ก็เมื่อก่อนก็ซ้อม2มื้อเช้าเย็นครับตอนนี้ก็จะปรับเปลี่ยนมาเหลือมื้อเดียวครับมื้อเย็นมื้อเดียว
ทีนี้เราจากซ้อมสองมื้อมาซ้อมมื้อเดียวเนี่ยระยะสะสมในแต่ละสัปดาห์มันก็ต้อง
ลดลงครับ
ลด ลงเยอะไหมครับจากเมื่อก่อน
ก็ เยอะอยู่ครับเมื่อก่อนประมาณ120กิโลต่อสัปดาห์ครับ ส่วนตอนนี้เหลือ70กิโลเมตรครับ
ก็ลดลงไปเยอะนะ50 กิโล
ครับ
ต่อวีคใช่ไหมต่อสัปดาห์
ครับ
แล้วพอระยะทางมันลดอย่างนี้ประสิทธิภาพในการวิ่งของเราอ่ะมันเป็นยังไงมันลดลงไปด้วยไหม
ก็โค้ชออฟบอกว่าเวลาอาจจะหย่อนลงไปนิดนึงครับ แต่ก็ได้ไปวิ่งมา2งาน ที่ผ่านมาก็ ยังอยู่ในมาตรฐานครับ
ก็คือโค้ชออฟได้บอกไว้เลยนะว่าประสิทธิภาพฟอร์มการวิ่งมันอาจจะลดลงนิดนึงแหละนะเพราะว่าเรา เบาตารางลงแต่ว่าเราลองไปวิ่งมา2งานแล้วมันก็ยังอยู่ใน
มาตรฐาน
มาตรฐานของเราอยู่ดีนะครับแล้วสภาพร่างกายนะครับหลังจากที่ลดการซ้อมให้มันเบาลงมาสภาพร่างกายของเรามันเป็นยังไง
ก็สดชื่นขึ้นครับ
สดชื่นขึ้น
เพราะได้พักผ่อนเต็มที่ครับ
พักผ่อนเต็มที่ตอนเช้าทำอะไร
ครับ ตอนเช้าก็ ตื่น
<laughs> จากที่เมื่อก่อนเช้าก็ต้องตื่นเดี๋ยวนี้เช้าทำอะไรนอนยาวเลย
ตื่นเร็ว เร็ว นอนเยอะครับ
<laughs> นอนยาวๆนะก็ได้พักมีเวลาฟื้นตัวมากขึ้น
ครับ
และเรื่องของโปรแกรมมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะสำหรับโค้ชคนใหม่ของเรา
ก็จะมี interval tempo easy แล้วก็มีจ็อกคลายกล้ามเนื้อ
มีการเสริมสร้างความแข็งแรงด้วยใช่ไหม
ครับก็จะเป็นหลัง easy ประมาณ
แล้ว
circuit นะครับ
ก็คือหลัง Easy วิ่งเสร็จก็จะมีการ circuit ด้วย
ครับเป็นพวกวิดพื้นซิทอัพพุ่งหลังแบบนี้ครับ
วิดพื้น ก็คือเป็นการสร้างความแข็งแรงโดยรวมที่มันนอกเหนือจากการวิ่งนะ
ใช่ครับ
พูดถึงการฝึกซ้อมคร่าวๆทั่วไปต่อไปไปพูดถึงงานยักษ์ใหญ่2งานที่ผ่านมาบ้างดีกว่าเนอะน้องเติ้ลมีโอกาสได้เข้าร่วมทั้ง2งานเลยถูกไหม
ครับก็จะมีงานบุรีรัมย์มาราธอนครับกับงาน ATM ครับ
2งานเนาะพูดถึงการวิ่งหนีไม่พ้นเรื่องสถิติแน่นอนนะทุกคนอยากรู้สถิติน้องเติ้ลสถิติงานแรกบุรีรัมย์มาราธอนเป็นยังไงครับ
เวลาจบด้วยเวลา38นาที17วินาทีครับ
38นาที
17วินาทีครับ
17 วินาทีก็คงว่ามันก็ฟอร์มมันก็ไม่ได้แย่ลงสักเท่าไหร่นะก็ยังอยู่ในมาตรฐานอย่างที่น้องพูดไว้นะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือ
ATM ครับ
ATM วิ่งผ่าเมืองเนาะ จบที่เวลา
ประมาณ38 38ปลายๆกับ39ต้นๆประมาณนี้ครับ
38 ปลายๆ39ต้นๆเนาะ แล้วความยากอะสนามไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากกว่ากัน
น่าจะเป็น บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
มีเนินขึ้นไปตอนกิโลที่ประมาณ6ไหมครับประมาณนั้น
แล้ว ATM เป็นไงบ้าง
ก็มัน มีโค้งเยอะครับ
บุรีรัมย์มีเนิน
ครับ
ATM มีโค้งนะแต่ทั้งสองงานนี่เป็นไงวิ่งสนุกไหม
สนุกมากครับ
การจัดงานเป็นยังไงครับ
ดีมากครับ
จัดงานดีเนาะระบบปลอดภัยมีการปิดถนน
เป็นระเบียบ
น้องเติ้ลนะไปวิ่งงาน ATM แล้วก็มีการเทแฟนคลับนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> มีการทิ้งแฟนคลับมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นที่
ก็
ATM
ด้วยร่างกายเพลียครับแล้วก็
เพลีย
หลับไม่ตื่นครับ
ทำไม่ตื่นนะแต่
ตื่นมาอีกทีตอนตี 5ครับ
ตื่นตี 5แต่เราไปนัดพี่ๆเขาถ่ายรูปไว้ที่เส้นชัยใช่ไหม
ครับ
แต่บังเอิญว่าผมหลับนะผมเพลียนะ
ครับ ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันงานพังงาครับ
ช่วงนี้น้องเติ้ลก็มีงานเกี่ยวกับการแสดงงานโฆษณาเข้ามาที่ติดตามน้องเติ้ลอยู่ก็มีหลายงานเนาะอย่างเช่นที่ไปเป็น
ครับ อ๋อพี่ไอซ์ชัยยุทธครับ
ไปแสดงเป็นพี่ไอซ์ชยุทธตอนเด็กๆนะครับก็นั่นก็หนึ่งงานแล้วแล้วก็ยังมีงานแสดงอย่างอื่นอีกนะที่คุณมดเห็นทั่วๆไป
อ๋อช่วงนี้ก็ล่าสุดไปถ่ายโปรไฟล์มาครับถ่ายเพื่อไป cast งานส่งไป cast งานครับ
ถ่ายโปรไฟล์เพื่อเอาไปใช้ในการ
cast งาน
แคสงานอื่นๆเนาะก็งานแสดงของน้องเติ้ลเนี่ยผมมาดูแล้วก็โอเคเอาไปใช้งานได้จริงนะมีการขึ้นจอยักษ์ด้วยคุณมดเห็น
ครับ
ดังไปทั่วแล้วนะครับ ก็ถ้า สมมติมีพี่ๆคนอื่นเข้ามาดูแล้วสนใจแบบจะให้น้องเติ้ลไปแสดงอย่างเงี้ย สนใจไหม
ก็สนใจครับ
สนใจก็ติดต่อน้องเติ้ลได้เลยใช่ไหม
ครับ
พร้อมนะครับผมพร้อม ทีนี้เรื่องงานแสดงผ่านไปแล้วนะครับ น้องเติ้ลวันนี้หิ้วของมาเต็มเลยเนาะเหมือนต้นคลิปที่เราเห็นนะ
ครับ
วันนี้หอบมาเนี่ยมี1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 อย่างนะครับ น้องเติ้ลก็จะน่ารักตรงนี้ครับ เวลาเขาได้สปอนเซอร์อะไรมา เขาก็จะมาบอกครูมอสว่าครูมอสครับผมขอเอาสินค้ามาขอบคุณในช่องครูมอสได้ไหมครับครูมอสก็บอกว่ายินดีเลยนะครับ เอามาได้เลย น้องเติ้ลก็เอามาหลายอย่าง
ครับ
ทีนี้ให้น้องเติ้ลแนะนำทีละอย่างเลยดีกว่าว่าสินค้าที่น้องเติ้ลได้รับการสปอนเซอร์เนาะสนับสนุนจากพี่ๆมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ใครเป็นผู้สนับสนุน
ลุงปวีกามประพันธ์ครับ ก็จะเป็น CEO ของคอครับ แล้วก็จะมีลุงโบ้เป็นผู้จัดการทีมครับ
มีลุงปวีนะเป็น CEO ของ
ครับคอ
คอนะแล้วก็ลุงโบ้
เป็นผู้จัดการทีม
เป็นผู้จัดการทีมนะครับมีสินค้าอะไรบ้างเอาตัวแรกที่น้องเติ้ลถืออยู่
ก็จะมีเวย์โปรตีนครับ อันนี้ก็ชงกับน้ำก็จะทานหลังวิ่งครับ ส่วนอันนี้เป็นคอสปีดครับ อันนี้ก็จะช่วยบำรุงร่างกายครับ ก็บำรุงพวกข้อกระดูกแบบนี้ครับ
ข้อต่อแล้วก็กระดูกพวกนี้เนาะตามจุดที่เขานี่ไงสปีดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของคอ
เกลือแร่ครับ วีพาวครับ
ตัวนี้เป็นเกลือแร่ผมจะเห็นน้องเติ้ลทานตัวนี้บ่อยๆหลังวิ่งนะเป็นเกลือแร่
ครับ ระหว่างวิ่งกับหลังวิ่งครับ
วันนั้นที่ไปวิ่งก็เห็นน้องเติ้ลทานอยู่นะรสชาติเป็นไงครับตัวนี้
ก็เย็นเย็นคอครับ
ถ้าวิ่งแล้วดื่มน้ำอย่างเดียวเนี่ยไม่พอใช่ไหมเราต้องมีเกลือแร่ในการช่วย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์คอนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวที่อยู่กับน้องเติ้ลมายาวนานแล้วนะครับ ก็คือ
ก็แท็บทูครับ
เป็นแท็บทู
เจลเพิ่มพลังงานในการวิ่งครับ
ทานตอนไหนน้องเติ้ล
ก็จะทานก่อนวิ่งประมาณ1 ชั่วโมงครับ
นะครับเป็นเจลดูดซึมไว อันนี้ได้รับการสนับสนุนจากใคร
พี่บาสแท็บทูครับ
จากพี่บาสเทปทูนะครับ ก็
อย่าลืมไป แวะที่เต็นท์บูธแท็บทูครับ ที่งานบางแสน 42 ครับ
งานบางแสน12นะครับ ก็จะมีบูธแท็บทูด้วย
ครับ
น้องเติ้ลไปไหม
ผมก็อาจจะเจอผมที่นั่นนะครับ
อาจจะเจอน้องเติ้ลที่บูธแท็บทูก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปที่บูธของแท็บทูกันด้วยนะครับนอกเหนือจากพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารนะ
ครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารก็ยังมีผู้สนับสนุนด้านอื่นๆอีกเนาะมีอะไรบ้างน้องเติ้ล
ครับ ก็จะมีไนกี้ครับ คอยส่งเสื้อผ้ากับรองเท้ามาให้ผมฝึกซ้อมครับ แล้วก็ขอบคุณลุงตั้มกับป้าเบนครับ ที่ให้โอกาสผมไปวิ่งในรายการ ATM ครับ ก็ขอบคุณพี่ตีครับ ร้านคลิปชุมบ้าน Running Shop ครับ ที่คอยส่งรองเท้ากับเสื้อผ้ามาให้ผมใส่ซ้อมครับ UB Runner ครับ ผม ก็จะส่งเสื้อผ้าครับ มาให้ผมใส่ เป็นเสื้อของ UB ครับ ก็จะมีเนอร์ Running ครับ เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันครับ
อาจจะมีนอกเหนือจากนี้อีกแหละ แต่ถ้าให้กล่าวทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวเนาะ